ตัวอย่างต่อไปครับจากการเปรียบเทียบยอดขายต่อเดือนของร้านขายยาขนาดเล็กโดยสุ่มร้านที่อยู่นอกเขตอำเภอเมืองจำนวน10ร้านและในเขตอำเภอเมืองจำนวน20ร้าน ได้ค่าเฉลี่ยและความแปรปรวนยอดขายดังนี้นะครับหน่วยเป็นพันบาทนะครับ นอกเขตอำเภอเมืองยอดขายเฉลี่ยได้65,000 65,000ก็คือ 65,000นั่นเองครับความแปรปรวน160เขตอำเภอเมืองครับ72ความแปรปรวน300ถ้าทราบว่ายอดขายต่อเดือนของร้านขายยามีการแจกแจงแบบปกติมีความแปรปรวนไม่เท่ากันจะสรุปได้หรือไม่ว่ายอดขายเฉลี่ยต่อเดือนของร้านขายยานอกเขตอำเภอเมืองต่ำกว่ายอดขายในเขตเมืองที่ระดับนัยสำคัญ.01ไปดูข้อมูลครับมิว1รับหนดมิว1ให้แทนค่าเฉลี่ยยอดขายนอกเขตอำเภอเมืองมิว2ก็จะแทนยอดขายในเขตอำเภอเมืองครับต้องการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยยอดขายนอกเขตอำเภอเมืองต่ำกว่า ในเขตอำเภอเมืองหรือไม่นะข้อมูลที่ได้นะครับนอกเขตอำเภอเมือง n1 เป็น10 x 1 bar 65 s 1กำลัง260ในเขตอำเภอเมือง n 2นะครับ20 x 2 bar 72 s 2กำลัง2เป็น300อันนี้โจทย์กำหนดให้นะครับเรามาดูว่าเราต้องการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยยอดขายนอกเขตอำเภอเมืองต่ำกว่าในเขตอำเภอเมืองหรือไม่สมมติฐานที่เราตั้งก็ต้องเป็นแต่ต่ำกว่าหรือไม่ก็มี ไม่ต่ำกว่ากับต่ำกว่านั่นคือมิว1ลบมิว2มากกว่าหรือเท่ากับ0คู่กับมิว1ลบมิว2น้อยกว่า0นั่นเองครับ ระดับนัยสำคัญก็คือ .01 สถิติทดสอบในที่นี้ก็ใช้ t ครับ ก็แทนค่าลงไปครับได้เป็น65ลบด้วย72ลบด้วย0ส่วนด้วยรากที่2ของ160ส่วนด้วย10บวกด้วย300ส่วนด้วย20คำนวณออกมาเป็นลบ 1.257 ลบ 1.257 ไปหาบริเวณปฏิเสธครับในการเนื่องจากว่าโจทย์กำหนดว่าความแปรปรวนของประชากรทั้งสองไม่เท่ากันเราต้องคำนวณ degree of freedom โดยสูตรนี้นะครับคำนวณออกมาเป็น แทนค่าลงไป s 1ก็คือ s 1กำลัง2คือ160ไม่ต้องกำลัง2อีกเพราะว่ากำหนดความแปรปรวนมาครับ ส่วน10บวกกับ300ส่วน20ทั้งหมดกำลัง2นะครับส่วนด้วย160ส่วนด้วย10ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย10ลบ1อีกทีหนึ่งบวกกับ300ส่วน20ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย20ลบ1ครับคำนวณออกมาได้เท่ากับ 23.854 เพราะฉะนั้น degree of freedom ของ t ตรงนี้ก็เท่ากับประมาณใช้ค่าที่24 degree of freedom 24นะครับ ก็ไปหาบริเวณปฏิเสธครับการแจกแจงแบบ t เป็นการทดสอบทางเดียว บริเวณปฏิเสธน้อยกว่าอยู่ทางด้านซ้ายมือครับอัลฟาเป็น.01อัลฟาเป็น.01หาค่า วิกฤตเปิดค่า t ครับ เปิดตารางได้เป็น 2.492 ครับแต่เราต้องเติมลบเองเพราะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ t ที่เราเปิดก็คือ จุด t อัลฟา.01 degree of freedom 24เปิดที่ตารางได้ 2.492 นะครับแต่เราต้องเติมเครื่องหมายลบเพราะอยู่ทางด้านซ้ายมือปรากฏว่าเทียบกับแคน t คำนวณ t cal นี่นะครับ ลบ 1.25 ลบ1 ตกบริเวณยอมรับครับจึงยอมรับ S0 ลบ1อยู่บริเวณนี้ยอมรับนั่นคือค่าเฉลี่ยยอดขายนอกเขตอำเภอเมืองไม่น้อยกว่าในเขตอำเภอเมือง ครับไม่น้อยกว่าครับ